ฉันโชคดีถูกล็อตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง เงินรางวัลถูกโอนเข้าบัญชีธนาคารของฉันแล้ว ฉันได้รับเงินรางวัล ห้าสิบสี่ล้านบาทเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณ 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 ฉันโชคดีถูกล็อตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง เงินรางวัลถูกโอนเข้าบัญชีธนาคารของฉันแล้ว ฉันได้รับเงินรางวัล ห้าสิบสี่ล้านบาทเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณ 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 ฉันโชคดีถูกล็อตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง เงินรางวัลถูกโอนเข้าบัญชีธนาคารของฉันแล้ว ฉันได้รับเงินรางวัล ห้าสิบสี่ล้านบาทเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ